ต่อไปตัวที่5ครับผม น้องฟ้าเมตร 20ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขึ้นไปนะครับ ตัวที่5ครับ น้องฟ้าเมตร 20ครับผม ขึ้นไปนะครับ ตัวที่5ครับ น้องฟ้าเมตร 20ครับผม ตามแนวเชือกนี้นะครับ